ตามเข้าหน่อยนะ
ครับ
แหมไวรัลที่สุดเลยในช่วงนั้นบทพระตั้ง
มีดาวมีดาว
ครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันจะอะไรขนาดนั้นมันปล่อยภาพเดียวออกมา
อะไร ไม่คิดอยู่แล้วครับคือไม่ได้คิดว่า จะมีทุกคนจะมีความคิดสร้างสรรค์
อ่า
ในการแบบตกแต่ง
อ่า
เพลงหรือว่าทำให้ผมเหมือนไปอยู่อีก
อ่า
multiverse หนึ่งไปอยู่อีกมิติหนึ่งได้เลยครับคือคิดว่าคงโดนแซวเหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า แต่ก่อนนั้นคนเข้าใจนึกว่าเราบวชพระจริงๆไม่ได้เล่น
มีครับ
อ่า มีคนมายังไงคะตัวมา
หมายถึงว่าตอนนั้นนะครับหรือตอนที่ปล่อยรูปหรือตอน
ใช่ ตอนที่ปล่อยรูปแบบคนนึกว่าไปแอบบวชตอนไหนอะไร
จริงๆมันมีหลายช่วงมากถ้าช่วงปล่อยรูปก็มีเหมือนกันครับมีไลน์มาทัก
อ่า
มีอนุโมทนา
อ่า
<laughs> แต่คือแบบไม่แล้วสักพักเขาก็รู้อะครับเพราะว่าเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเหมือนกันครับก็อาจจะด้วย
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าอะไรจังหวะภาพที่เขาเลือกมาด้วยครับก็เหมือน และด้วยสีของจีวรเนี่ย
อ่า
เป็นสีของแก่นขนุนด้วยก็คือจะเป็นสีที่แบบซีเรียส
อ่า
ใช่ครับ
เรารู้สึกไหมว่าโอ้ดูหน้าเลือกใสขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบคนเชื่อจับ
ก็ <laughs> มัน ไม่ได้คิดว่าน่าเลื่อมใสพูดตรงๆเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า อ่า
ก็มีคนบอกเหมือนกันว่า บวชจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยมีแบบ
บวชน่าจะรุ่งนะคะเอาจริง
เราฟังเพลงดีกว่า
เรายังทำโลก
ยังทางโลกอยู่ครับ
ภรรยาแซวไหมคะ
โหตลอดนะครับตั้งแต่แรกๆแล้วครับจริงๆเรื่องนี้มันถ่ายประมาณปีครึ่งเนาะเกือบ2 ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องโกนหัวด้วยเพราะฉะนั้น
อ่า
ผมก็ช่วงนั้นก็ ไม่อยากโกหกเลย แต่ก็ อะไรเงี้ยบางคนก็ส่งเมสเสจมาว่าไม่สบายหรือเปล่า ใช่ครับป่วยเป็นอะไรไหม
นึกว่าคีโมอย่างเงี้ยเหรอ นึกว่าไปทำคีโมไปอะไรเงี้ย
ใช่เพราะรู้สึกว่าเหมือนผมไม่สบายสุขภาพจิตไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบ ผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆผมพูดไม่ได้ครับแต่ว่า ถ้าจังหวะ โหดหน่อยก็คือแม่ภรรยาแม่เตยคือผมกำลังวิดีโอคอลแล้วอยู่ในรถตู้แล้วหุ้มผมจีวรสีส้มแม่ก็แบบ ลูกเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคุณนึกว่าเหมือนผมกับเตยมีปัญหากันด้วยแล้วมันเหมือนผมมีปัญหาเรื่องเครียดทำไมหนีไปบวชอะไรเงี้ย ไม่ ตอนนั้นถึงบอกเขาว่า มันมีเรื่องเยอะครับ
มันหลายเรื่องจากแค่การที่เรารับเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยปัญหามาเยอะเลย
แต่สนุกครับจริงๆจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ สมใจครับผมก็ได้ทำอะไรที่หลุดออกไปจาก ธรรมเนียมปกติที่เราเป็นนะครับ
ย้อนไปเรื่องนี้นิดนึงคิดไหมคะว่าคนไทยทำไมถึง
ชอบมาก
create แบบเอาอะไรมาแต่งโยงเป็นชื่อเพลงเป็นบทสนทนาธรรมเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
คือตอนนี้อ่านไปประมาณ1,000คอมเมนต์อะไร
อ่าน
ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆทุกคนเป็น copywriter ได้หมดนะ
อ่า
แล้วก็มีความฉลาดเฉลียวในการแบบใส่คำหรือแม้กระทั่งการ edit รูปอะไรอย่างเงี้ยครับ คือดีครับผมว่าอย่างน้อย แสดงให้เห็นว่าคน รู้สึก เหมือนอยากเข้าใกล้ มากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ ของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคือทำยังไง ให้คนเนี่ยเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขาอยากจะดูว่ามันเป็นไงต่อไป แล้วเรื่องนี้ด้วยหลักๆคือ มันไม่ได้นำเสนอมุมมองพระในแบบที่หลายคนอาจจะแบบ เคยดูที่ผ่านๆมา
ไม่ย้อนไปตอนนั้นอาจจะความรู้สึกว่าเราอยากกลับไปแล้วเพราะว่าคนต้องโกนหัวแล้ว
ครับ
ด้วยเราการเป็นนักร้องมันยังต้องใช้ อะไรต่างๆภาพลักษณ์
ผมไม่ห่วงเรื่องนั้นเลยครับส่วนตัวคือไม่ได้คิดเรื่องภาพลักษณ์อะไรเลย
อ่า
คิดว่าแบบเฮ้ยโห หนุกอะหนุกแน่ๆอะไรคิดก็ว่าหนุกแน่ๆแล้วช่วงนั้นผมประหยัดเงิน
เออ
เขาตัดผมเยอะมากครับเพราะเราก็มีแบตเตอรี่ของหมาที่เรา
เอาผม อ่า
ก็
ใช้เดียวกันเลยเหรอ
ใส่ใช่เราก็ใช้กันแล้วก็อันนี้ให้เตยตัดให้บ้างให้พ่อตัดให้บ้างคือช่วงนั้นคือแบบเฮ้ยดีมากเลยครับแล้วผม
เออ
happy มากไม่กังวลเรื่องภาพ
แล้วกลับไปจากที่ แล้วอย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บไม่เคยคิดถึงเรื่องบวช
ครับ
พอมันเล่นเรื่องนี้แล้วอ่ะมันอินไหมคะว่าหรือมันมีความคิดที่เราเปลี่ยนไปไหมอะไร
คือผมว่า ผมลดการตัดสินพระ ไป ส่วนตัวผมจากการที่ได้รับเข้าไปรับบทบาท ผมรู้สึกว่า คือบางอย่างที่เราเห็นในบริบททั่วไปที่เราดูผ่านจอหรือว่าเราอ่านตามข่าวเนี่ยจริงๆแล้วในมิติของพระเนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจ และสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ ก็คงเป็นเรื่องว่าเราก็ มองว่า พระก็คือ คนคนหนึ่งคือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะขัดเกลาตัวเอง เพราะฉะนั้นการขัดเกลาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่มัน ถูกแล้วมันผิดก็ต้องมีหลายครั้งที่อาจจะต้องผิดบ้างอะไรเงี้ยครับไอ้ตรงนี้มากกว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองที่บางครั้งเราก็เหมือนเผลอไปจ้าเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้อยากบวช
ไปจ้ะ ก็คือไม่ คือต่อให้ได้คือปากปั๊มเนี่ยไม่เคยบวช
ครับไม่
ต่อให้ได้เรื่องนั้นที่เสียไปแต่เราก็ไม่คิดที่จะบวช
ครับ <laughs> คือไม่คือผมมองว่า ไม่ อาจจะเป็นด้วยอาชีพผมแล้วก็ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนชอบ ผมคนชอบนั่งสมาธิ เป็นหลัก แบบ ประมาณ14 15 ปีแล้ว คือมันก็เหมือนเราก็ควบคู่กับสิ่งนี้ไป
balance ไป
ใช่มากกว่าเพราะว่าผมยังชอบทางโลกมากเลยครับ
คือเราไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเกิดมันเป็นความเชื่อนะเป็นเพื่อนต้องทำหน้าที่เขา
ใช่
มันไม่ได้มาในจุดตรงนี้หรือว่าที่บ้านก็เข้าใจเรา
อ๋อ ที่บ้านเข้าใจครับแล้วก็ไม่ได้มีใครกดดัน ว่าจะต้องแบบโอเคเป็นแบบนี้เป็นคำลองแบบนี้อะไร สบายครับ อืม
บทแล้วเรา
อะไรนะครับ
ไม่ได้บทแล้วมีหลาน
ไม่ อ๋อเหมือนแบบบทในหนังแล้วก็แบบอันนั้นใช่ไหม
อ่ะ ถ้าบทไม่เอาแล้วก็ข้ามไปทีหลังได้ไหม
คือพอดี
หรือเป็นแม่นะ
นี่ตอบตามตรงว่าผมกับเตยก็ยังแบบ ยังมีคำ ยังมีความรู้สึกว่าเออไม่รู้เอาไงเหมือนกัน ใช่คือไม่รู้เอาไงเหมือนกันคือแบบเออมี เอ้หรือว่าต้องยังไงอะไรเงี้ยครับคือพูดตรงๆความชัดเจนคือไม่ชัดเจนเลยคือแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่ของผมอะแค่รู้สึกว่าเวลามันก็กำลังล่นมาเรื่อยๆเพราะนี่มันก็เกือบครึ่งชีวิตแล้วครับรู้สึกอย่างนั้นเลยถ้าจะรีบตัดสินใจก็อาจจะเป็นเร็ว
ได้มีแบบ
มีแต่แบบมีโดยที่แบบปุ๊บมีได้เลยได้ไหมแบบมันไม่ต้องผ่านเลยไงมันก็มีเหมือนกันครับแบบลูกแบบวันก่อนก็ไปเจอลูกเพื่อนลูกโอมค็อกเทลอะครับน้องปีมะน่ารักก็รู้สึกว่าเออ มีเด็กน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ยัง
แต่ยังไม่ได้เคยไปปรึกษาหมอจริงๆจังๆไหมคะ
มีครับ เหลือแค่ ผมไปเช็ค สุขภาพ ของผมอะไรครับสุขภาพ
อ๋อ
ใช่ครับ ใช่สเปิร์มใช่ครับเมื่อกี้ก็จะใช้คำนี้แหละครับดีแล้วครับ
เที่ยว
ใช่สเปิร์มของเราว่าแบบเขาวิ่งเร็วหรือว่าเขาแบบเขาเอื่อยเฉอยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับ
แข็งแรง ยังไม่ได้มีเวลา
แต่ว่าของภรรยาสมบูรณ์ ใช่ครับ ครับเราพอ
คือพูดว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่ยังลังเลใช่ไหมว่าจะมีหรือไม่มีดี
เออ ใช่ครับจริงๆแบบ
แต่ไม่ได้พบกัน ต้องปี 2 ปี 3 ปีหรือ
ไม่เลยครับแต่ก็ แต่อย่างที่ผมบอกคือเขายังได้อยู่แฟนผมยังเพิ่ง30ต้นๆเลยอย่างเงี้ย แต่เราก็กำลังจะ ไอ้
เลขสี่เลขสี่
อีกเยอะก็เกือบครึ่งชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราต้องรีบตัดสินใจหรือเปล่า มีตรงเนี้ยของผมคนเดียวนะ จริงๆจริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันบ่อยมากเลยนะครับ คุยกันเอาไงดีว่าเราอ่ะพวกเราเอาไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่มันยังไม่ได้แบบอยากหรือไม่อยากอะไรเงี้ยแบบเอาไงดีเอาไงดี คือดูแบบโลเลเดี๋ยวมีถ้ามีผมจะ รีบบอกจริงๆครับ จะไม่อ้อมแอมเลยครับใช่
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ